สวัสดีคุณผู้ชมสายเสี่ยงดวงทุกท่านเลยนะครับผมนะอยู่กับผมน้องหมีครับวันนี้เราอยู่ในเกม The Dog House นะครับผมนะแต่ว่าเป็นภาคปกติไม่ใช่ Mega Way นะครับเพราะว่าวันนี้เรามีทุนแค่100เดียวเท่านั้นนะครับผมนะเดี๋ยวมาลองดูว่าทุน100เดียวจะเสียวได้ไหมสำหรับเกมนี้นะครับผมว่าเราต้องหมุนเองเท่านั้นนะครับผมนะเพราะว่าทุน100เดียวผมว่าคิดว่าซื้อคงไม่คุ้มเท่าไหร่ก็ลองมาลองเล่นเกมที่มันหมุนเองดีกว่านะอาจจะฟลุกได้ก็ได้นะครับเป็นไปได้ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปก่อนไปรับชมเกมอย่าลืม แหมลืมรอเรือด้วย <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะที่สำคัญมีเครดิตฟรีแจกดูให้จบคลิปเท่านั้นนะครับผมอ่ะมาลองดูกันว่า bet 1 บาทกับทุน100เดียวเนี่ยจะรอดไหมจะมีกำไรติดไม้ติดมือหรือเปล่านะครับผมมาไม่ต้องพูดอะไรเยอะไปเลย มาครับ คือถ้าไม่เข้านี่คือคลิปจบไวเลยนะคือจบแบบงงๆมึนๆเลย แต่ถ้าเข้าก็โชคดีไปนะครับอ่ะไปครับผม เดี๋ยวเบาเสียงก่อนแล้วกันลืมไปเสียงมันดังนะครับผมขอไปด้วย ถ้าไม่เข้านี่คือคลิปจบไวเลยนะ ก็ยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ แหมมันก็คงไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก อย่าเงียบสิ ฟรีเกมเงียบเลย สักติ้งสักอะไรก็ได้ โอ้โหเงียบเลยที่ผมเงียบโอ้ย <laughs> ผมเงียบเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคือลุ้นอยู่นะเนี่ย อ่ะมาแล้วครับได้เล่น free game แล้วมา ได้เล่น free game แล้วครับมาลองดูครับผม free game เราจะรอดไหม ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่13หมุนก็เราโอเคครับอ่ะมาลองดูครับผมนะ13หมุนจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะจะมีปาฏิหาริย์หรืออะไรไหม อ่ะมาลองดูครับผม แม่ ยังนิ่งอยู่นะครับผมนะ เบ็ด1 บาทครับเอาหน่อยครับจังหวะนี้อ่ะวายมาแล้ว1ตัว วายมาแล้ว1ตัวครับ จะมาแค่ตัวเดียวจริงๆเลยขอแถว2สัก1ตัวมาเพื่อน คูณ3ด้วยสวย ขอแถว3อีก1ตัวเลยจบเลยเอ้ยแถว4อีก1ตัวจบเลยจบเรื่องเลย มา อุ้ยพอล็อกไวเลอร์ล็อกไวเลอร์ ล็อกไวเลอร์โอเค โอเคโอเคเรายังรอดตายครับตรงนี้ เราต้องการแถว4อีก1ตัวแล้วจบเรื่องเลยอะ ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยแถว4อีก1ตัว นี่มันเลย <laughs> มันเลย โอเคได้อยู่ไวได้อยู่แถว4สักหนึ่งตัวจบเลยอะ หวานหวานเลยอะ โอ้โหไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะไม่ยอมมาครับ แข่งครับ แต่ชิสุก็จ่ายอยู่โอเคโอเค โอ้โหไม่มาครับแข็งจัดครับดอกนี้โอเคไม่ โอเคไม่แย่เท่าไหร่อะไม่ถือว่าแย่มากครับแต่ยังไม่แย่เกณฑ์ที่ดีสักเท่าไหร่อะไปต่อเลยแล้วกันนะครับผม นะครับ100 เดียวก็เสียวได้ครับมา ครับโปรเจกต์ทุนน้อยใครๆก็ชอบครับมาลองดูครับไปกันต่อเลย ดูดีว่าวันนี้จะจบสวยเอากำไรสักเท่าตัวหนึ่งก็พอแล้วนะสักเท่า2เท่าตัวพอแล้วกำไรละ100 200นะพอได้มันอยู่แล้วนะพอได้ต่อนะครับ อย่าไหลครับดอกนี้ครับอย่าไหลเป็นน้ำครับนะมาสักรอบมา สถานการณ์ไม่ดีนะครับผม <laughs> แย่แล้วครับติ้งรัวๆแต่ไม่เข้าเลยนะครับผม แหม ยังพอให้หายใจได้ครับ ยังมีโอกาสได้หายใจอยู่นะครับผมมาไปกันต่อครับ สถานการณ์ยังไม่ย่ำแย่แต่เริ่มแย่แล้วนะครับผม เริ่มไม่ติ้งแล้วด้วยครับ100 เดียวเสียวได้เสียวแน่งานนี้อุ้ยมาแล้วอุ้ย เกือบตายโอเคมา แก้ตัวไปครับมา โอ้รอบนี้น่าจะหนัก หนักไหมเหลือเท่าเมื่อกี้ไม่เท่าด้วยน้อยกว่าด้วยอ่ะแต่ไม่เป็นไร นะครับ มา โอเคเปิดมาดีครับ ขอแถว2เอ้ยขอแถว3แถว4อย่างละตัวพอแล้วไม่เอาเยอะเลย มา เอ้ยเอาแล้วไม้นี้มีลุ้นไม้นี้มีลุ้นเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย ไม้นี้มีลุ้นเว้ย จะอยู่สูงไปหน่อยโอเค อยู่สูงไปหน่อยแต่โอเคครับ ขอแถว4สักตัววะ โอ้โหแต่มันอยู่สูงไปหน่อยอ่ะมัน บางทีมันไม่ตรงรายจ่าย โอเคโอเคมันต้องอย่างนี้อุ้ย5 หมุนครับขออีกสักหนึ่งตัวมา อีกสักกิ้งมา ให้มันเข้ารายจ่ายหน่อยอ่ะมันไม่งั้นมันไม่ได้ใช้อ่ะเสียดาย ไม่งั้นฟรีเลยเนี่ย3 หมุนสุดท้ายครับโอ้โหชิสุใจอยู่ครับ สวย ล็อกไวเลอร์แถวหน้าสักตัวหนึ่งก็ได้ มา มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเราเริ่มมาแล้วจ้าวายมาเพิ่มด้วยโอเค โอเค อุ้ย โอเค ลักไวเลอร์ลักไวเลอร์ ของจริงทุน100เดียวก็เสียได้ มาดิไอ้หนุ่มโอ้โหเหลือๆครับล้นๆเลยผมปาดเศษอ่ะผมปาดเศษอ่ะ ดูนี้จะไต่ถึง400ไหม ถ้า จริงๆอะมันควรถอนแล้วแต่ผมขอปาดเศษนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเรามีกำไร200แน่ๆแล้ว ถ้าจบแค่เศษ70กว่าบาทเนี่ยคือถ้าหมดเธอไม่เข้าคือผมพอแล้ว โอเค โอ้โหเรียบร้อยครับอุ้ย สวย <laughs> มันแน่นอนจริงๆแพ็กพลาสติกเพย์เอาไอหมีไม่ลงครับงานนี้โอเค สวย เลข3เยอะๆเลข3มาเนื้อๆมาครับน้อง โอ้โหเรียบร้อยครับ มาดิการันตีครับผมนะว่ามีกำไรแน่นอนแล้วก็ถ้าเกิน400ผมเลิกเลยแล้วผมก็ไม่ปัดเศษด้วยนะครับผมไม่คืนนะครับไม่คืนนะครับได้เท่าไหร่ถอนเท่านั้นแน่นอนครับผมงานนี้ หวานเจี๊ยบอู้หูขอแถว2อีกสักหนึ่งตัวมาเพื่อนมาแถว2อีกสักหนึ่งตัวมา มาไหมแถว2แถว2อีกสักหนึ่งตัวมาแถว2อีกสักหนึ่งตัวมาขอร้องมาลงมา แม่งดันเลยแม่ นะครับแถว2อีกสักตัวหนึ่งมา แถว2อีกสักหนึ่งตัวมารู้เรื่องเลย โอ้โหแต่หมาจ่ายอยู่แต่หมาก็จ่ายอยู่โอเค เราต้องการแถว2เนี่ยถ้าไม่งั้นมันไม่ตรงรายจ่ายไม่งั้นแย่ครับ มันไม่ตรงรายจ่ายเพื่อนแถว2มาหน่อย โอ้โห ไม้นี้น่าจะโดนครับ ไม้นี้น่าจะโดนครับ หมายถึงโดนในฟรีเกมนะเพราะว่ามันไม่ได้จ่ายขนาดนั้นแถว2มันหายไง มามันไปอยู่แถวหลังหมดเลยแล้วแถวนั้นโอ้โหเพิ่งมา โอ้โหเพิ่งมาเอาตอนสุดท้าย2หมุนสุดท้ายด้วย ไม่ตรงรายจ่ายซะแล้วล่าสุด โอ้โหเพิ่งเอามา แต่ไม่เป็นไรได้เลิกครับได้เลิกของแท้ครับงานนี้ใครจะอยู่ก็อยู่แล้วผมไปอยู่ด้วยคนหนึ่งแล้วครับผมงานนี้ ใครจะอยู่ก็อยู่เถอะครับผมนะทุน100เดียวกำไร400นะครับผมนะหวานหวานโถ่เอ้ยปัดเศษได้อยู่ก็ยังปัดได้อยู่ครับ คืนให้10 บาทอาจจะมาไม่มาก็แล้วแต่ละครับมา ดีอ่ะ โอ้โหเข้ารัวๆโอ้โหปัดเศษอ่ะมันเอาจัด เกมแม่งเอาจัดเลยโอ้โหทุน100เดียวอ่ะดูดิจะไต่ถึง500ไหม โอ้โห มาจัดเกมดี โหแนะนำครับเกมนี้ครับเกมดีจัดของแท้แน่นอนครับผม การันตีโดยน้องหมีครับผมงานนี้โอ้โหมาดีมา ปาเศษเอาเรื่องครับปาเศษ10 บาท เข้ารัวๆเลยงานนี้หวานๆอ่ะมาลองลุ้นครับผมนะจะจบที่เท่าไหร่นะครับการันตีตอนนี้กำไร300เน้นๆแล้ว ฮะ เข้าแถวหน้ารัวๆขอแถว2ไอ้ขอแถว3แถว4หน่อยมา เราต้องการแถว3แถว4แถว3สัก1ตัวก็ได้อะ แถว3สัก1ตัวจบเรื่องเลย ผมกดเลยแล้วกันผมคนใจร้อน <laughs> เอ้ยจะไม่มาจริงอะ เอ้ยเอาดีๆเอาดีๆแถว3แถว4อย่างละตัวมา โอ้โหน่าจะไม่มาจริงๆครับงานนี้ น่าจะเหงาๆนะครับผม แต่มาแถว4คุณพระใจคอไม่ดีเลย แถว3สัก1ตัวได้ไหมก่อนไป โอ้โหจบแล้วครับ เรียบร้อยมาเพิ่มอีก59 บาท แน่นอนของแท้ ผมเพิ่มเบ็ด2 บาทให้เลยอ่ะผมปัดเศษให้อ่ะ มา ปัดเศษอีกแล้ว <laughs> ผมปัดเศษอีกแล้วครับคุณดู แต่ไม่เป็นไรผมให้เดี๋ยวผมให้แค่เศษหลัก10เนี่ยแหละ อ่ะดิอ่ะดิเบ็ด2 บาทอ่ะดิ ยังไง โอ้ โอ้โหมาต่อ ไม่จบครับงานนี้ ไม่จบครับไม่จบไม่สิ้นครับงานนี้ มาอะไรมาเพิ่มไหมมาสกิ้งไหม ไม่จบครับ ดูที่จะไต่ถึง500ไหม ผมว่าน่าจบแล้วครับอันนี้ น่าจะจบนะครับน่าจะไม่ได้ไปต่อนะครับ แน่นั่นแน่ อ่ะ โอ้โห ได้มา 0.4 โอเคครับก็ตามนั้นละกันถือว่าจบสวยครับนะ เบ็ด1 บาทแล้วก็ทุนแค่100 เดียวออกกำไรไปได้300อะรวมทุนเป็น400อะใครจะเชื่อก็ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับให้ภาพมันเล่าแล้วกันนะครับผมก็ใครชอบคลิปแบบนี้ทุนน้อยๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะมาลองเล่นกันได้กับ The Dog House เป็น The Dog House ธรรมดานะไม่ใช่ Mega Way นะเป็นตัวที่หมุนเองไม่ใช่ซื้อ free spin นะซื้อ free spin นี่ค่อนข้างลุ้นยากครับกับทุนน้อยๆอ่ะนะครับผมนะแต่ว่ามาลองดูได้นะครับผมนะโอเคใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย ใครไม่ทันเครดิตฟรีย้อนดูคลิปเอานะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย